ในขณะที่เรากำลังเผชิญกับโรคระบาดกันอยู่ในปัจจุบันอย่างโควิด-19 การพัฒนาตัวยาหรือวัคซีนก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์และโลกใบนี้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้ แต่หากเรามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ โรคระบาดที่เคยเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ บางโรคก็ได้หมดไป แต่อีกหลายโรคก็ยังคงอยู่กับเรา จากในอดีตที่ต้องเผชิญและรับมือกับโรคร้ายเหล่านี้จนมาถึงปัจจุบัน Abdulthaitube จึงขอนำเสนอ 5 โรคระบาดใหญ่ในประวัติศาสตร์โลก และบทสรุปของโรคร้ายไปรับชมกันครับ 1. กาฬโรค กาฬโรคเป็นโรคระบาดร้ายแรงที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์โลกที่ฆ่าชีวิตผู้คนสูงสุดถึง 200 ล้านคน เกือบ1ใน 3 ของประชากรโลก และมีการระบาดใหญ่ถึง 3 ครั้งด้วยกัน ซึ่งครั้งแรกถูกบันทึกไว้ในคริสต์ศักราช 541 ในช่วงอาณาจักรไบเซนไทน์โดยมีการถ่ายทอดโรคนี้มาจากสาเหตุของหมัดบนตัวหนู และการติดต่อทางละอองการหายใจของผู้ที่ติดเชื้อ สาเหตุของเชื้อกาฬโรคนั้นก็คือตัวแบคทีเรีย Yersinia pestis ซึ่งแพร่กระจายอยู่ในกลุ่มประชากรหนูบางกลุ่ม และช่วงการระบาดครั้งที่ 2 เชื่อกันว่าจุดเริ่มต้นมาจากขบวนคาราวานที่เดินทางมาจากเอเชีย เข้ามายังท่าเรือซิซิลีในประเทศอิตาลี ก่อนจะแพร่กระจายต่อไปทั่วทั้งทวีปยุโรปในช่วงประมาณคริสต์ศักราช 1346 ถึง 1353 และยังเป็นการระบาดที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลก ในปี 1720 เป็นการระบาดครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายของยุโรปและในปี 1855 การระบาดครั้งที่ 3 ของโลกเริ่มต้นในเอเชีย ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง 15 ล้านคนด้วยกัน ผู้ป่วยกาฬโรคจะมีอาการเจ็บปวดทรมาน จะเกิดแผลตามต่อมน้ำเหลืองต่างๆ ตามร่างกาย จะเกิดเป็นสีดำคล้ำ เนื่องจากเซลล์ผิวหนังที่ตายไป จนกระทั่งเสียชีวิต จนมันถูกเรียกในการระบาดครั้งใหญ่ครั้งที่ 2 ว่า Black Death ในปัจจุบันโรคร้ายนี้ก็ยังคงมีอยู่ แต่เกิดในจำนวนผู้ป่วยที่น้อยมาก และสามารถรักษาให้หายได้ด้วยยาปฏิชีวนะ ส่วนสาเหตุสำคัญที่ทำให้การควบคุมโรคระบาดนี้ประสบความสำเร็จก็คือ การกักกันโรคอย่างเข้มงวด และการพัฒนาด้านสุขอนามัย 2. ไข้ทรพิษ ไข้ทรพิษหรือที่เรียกอีกชื่อว่าโรคฝีดาษมีการระบาดใหญ่อยู่หลายครั้ง ซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัส Variola Minor ไข้ทรพิษยังเป็นหนึ่งในโรคระบาดที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซึ่งมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดอย่างน้อย 350 ล้านคน โดยมีการบันทึกไว้ว่าเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีคริสต์ศักราช 1520 ซึ่งทำให้อาณาจักร Aztec ต้องล่มสลายลงจากการแพร่ระบาดของโรคนี้ จากสาเหตุการเดินเรือของกองเรือสเปนมายังโลกใหม่ในอารยธรรมเมโสอเมริกาทวีปอเมริกาใต้ จึงทำให้ชนพื้นเมืองต้องเสียชีวิตไปถึง 90% เนื่องจากโรคไข้ทรพิษที่ติดเข้ามากับทหารและทาสชาวแอฟริกัน ไข้ทรพิษจะทำให้เกิดตุ่มน้ำขึ้นทั่วร่างกายจนถึงขั้นเป็นแผลและถึงขั้นเสียชีวิตในช่วงที่มีอาการรุนแรงที่สุดการแพร่กระจายของโรคนี้สามารถติดต่อจากคนไปสู่คนได้โดยง่ายด้วยละอองสารคัดหลั่งที่ออกมาจากจมูกปากหรือแผลของผู้ที่ติดเชื้อและเชื้อไวรัสของโรคนี้สามารถทนต่อสภาพอากาศทั้งร้อนและหนาวได้อีกด้วยไข้ทรพิษได้กินเวลามาอย่างยาวนานในการแพร่ระบาดเกือบ200ปีจนกระทั่งความพยายามของวงการวิทยาศาสตร์ทำให้สามารถคิดค้นวัคซีนได้สำเร็จในปี 1796 จนทำให้ไข้ทรพิษได้หมดไปจากโลกนี้ซึ่งถือได้ว่าไข้ทรพิษเป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ชนิดเดียวที่สามารถกำจัดให้หมดไปได้โดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์จึงเปรียบได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ 3. อหิวาตกโรค อหิวาตกโรคหรือโรคห่าองค์การอนามัยโลกระบุว่าอหิวาตกโรคเกิดจากการปนเปื้อนเชื้อโรคในอาหารและน้ำดื่มทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง40ล้านคนโดยประมาณจากการระบาดครั้งใหญ่ทั่วโลกถึง7ครั้งซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่คริสต์ศักราช 1818 เชื้อโรคที่มากับโรคนี้คือแบคทีเรีย Vibrio cholerae เป็นโรคที่ระบาดได้อย่างรวดเร็วซึ่งเชื่อกันว่าแหล่งกำเนิดของอหิวาตกโรคนี้มาจากในมณฑลเบงกอลประเทศอินเดียจากพ่อค้าชาวอินเดียที่ได้ทำการแพร่กระจายเชื้อโรคทั้งทางบกและทางเรือไปยังยุโรปอเมริกาและเอเชียหรือแม้แต่ประเทศไทยที่เข้ามายังจังหวัดสมุทรปราการเป็นแห่งแรกก่อนจะมาลุกลามมาถึงกรุงเทพในภายหลัง อหิวาตกโรคจะแสดงความรุนแรงของอาการท้องร่วงและอาเจียนเป็นอย่างมากและสามารถนำไปสู่สภาวะขาดน้ำและเสียสมดุลของเกลือแร่อย่างรวดเร็วจนกระทั่งเสียชีวิตในบางรายจากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกยังระบุว่าอหิวาตกโรคยังคงพบได้ทั่วไปในประเทศที่มีรายได้ต่ำอยู่หลายประเทศและมียอดผู้เสียชีวิตประมาณ 100,000 ถึง 140,000 คนในแต่ละปีแต่ว่าโรคระบาดร้ายแรงนี้ก็หมดไปในโลกตะวันตกหรือประเทศที่มีการพัฒนาด้านสุขอนามัยและสุขาภิบาลแล้ว 4. ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่มีการระบาดครั้งใหญ่อยู่หลายครั้งในระหว่างช่วงทศวรรษที่ 1800 จนถึง 2010 และยังมีการบันทึกของการระบาดครั้งใหญ่ที่น่าเชื่อถือคือเกิดขึ้นตั้งแต่คริสต์ศักราช 1580 ที่เริ่มต้นในประเทศรัสเซียแล้วกระจายไปในทวีปยุโรปผ่านทวีปแอฟริกาการระบาดเป็นไปตลอดระยะเวลาช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 และ 18 จนในปี 1830 ถึง 1833 มีการระบาดในวงกว้างไปทั่วโลก ซึ่งมีผู้ติดเชื้อถึง1ใน4ของประชากรทั่วโลก จนกระทั่งในปี 1918 เกิดการระบาดที่รุนแรงที่สุดของไข้หวัดใหญ่ ซึ่งมีผู้เสียชีวิตทั่วโลกประมาณกว่า 50 ล้านคนทั่วโลก โรคระบาดในครั้งนี้ถูกเรียกว่าไข้หวัดใหญ่สเปน เชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการระบาดใหญ่ทั่วโลกของไข้หวัดใหญ่สเปนนั้นก็คือเชื้อไวรัส H1N1 ภายหลังเกิดการระบาดในระลอกนี้ในปี 1920 ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ H1N1 ก็ค่อยๆหมดไป และได้กลายเป็นสายพันธุ์ที่ไม่อันตรายเท่า ซึ่งก็ยังคงแพร่กระจายเป็นประจำทุกปี แต่ก็ยังมีการระบาดใหญ่ของไข้หวัดใหญ่อื่นๆตามมา อย่างในปี 1965 ถึง 1967 เกิดการระบาดครั้งใหญ่ของไข้หวัดใหญ่เอเชีย ที่ฆ่าชีวิตผู้คนราว 2 ล้านคนทั่วโลก และไข้หวัดใหญ่ฮ่องกงในปี 1968 ที่มีผู้เสียชีวิตถึง 1 ล้านคนทั่วโลก ความรุนแรงของไข้หวัดใหญ่เริ่มลดลงในปี 2009 เกิดการระบาดของไข้หวัดใหญ่ที่มาจากหมู ทำให้มีผู้ติดเชื้อราว 21% ของจำนวนประชากรโลก องค์การอนามัยโลกกล่าวว่าไข้หวัดใหญ่มีความคล้ายคลึงกับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในปัจจุบันเป็นอย่างมาก แต่ไข้หวัดใหญ่ยังคงอยู่กับเราตามฤดูกาลและยังคงเสี่ยงที่จะเผชิญกับการระบาดใหญ่ไปทั่วโลกอีกครั้งที่เกิดจากไวรัสเหล่านั้น การแยกตัวและการกักกันโรคช่วยชะลอการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสลงได้ 5. HIV HIV หรือ AIDS เป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสที่ทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องในมนุษย์ หรือเชื้อ HIV ถ่ายทอดผ่านของเหลวในร่างกายหลายชนิด และได้ฆ่าชีวิตผู้คนถึง 36 ล้านคนทั่วโลกในปี 1981 คาดกันว่าเชื้อนั้นกลายพันธุ์มาจากไวรัสที่ทำให้เกิดโรคในสัตว์ประเภทลิง โรค HIV ถูกค้นพบครั้งแรกกับมนุษย์ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกในปี 1976 จนได้เกิดการวิวัฒนาการตัวเองอย่างมากของโรคจนแพร่กระจายและระบาดไปทั่วโลก องค์การอนามัยโลกมองว่าโรคนี้เป็นไวรัสที่ทำให้เกิดสถานการณ์เลวร้ายที่สุดในโลก เพราะระยะเวลาที่มันใช้ในการพัฒนาอาการและอัตราการเสียชีวิตที่สูง ซึ่งสามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าคนไม่รู้ตัวว่ามีเชื้อนี้อยู่ แม้ว่าในปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษาการติดเชื้อ HIV ให้หายขาด แต่ความก้าวหน้าทางเทคนิคการวินิจฉัยโรค และการรณรงค์ด้านสาธารณสุขทั่วโลก ซึ่งช่วยเพิ่มการเข้าถึงยาต้านไวรัส และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางเพศ จึงทำให้มีชีวิตที่ยืนยาวได้